สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าก็จะพาเดินเหมือนเดิม ออกกำลังกาย ให้ดูบรรยากาศ หิมะตกเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะ เดี๋ยว จะพาเดินนะวันนี้จะที่เพิ่มเติมก็คือจะเอากระป๋องไปหยอด พาไปดูที่รีไซเคิลของอะเนาะที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ก่อนที่จะไปเดินดู ซูเปอร์มาร์เก็ตอะเนาะเอากระป๋องไปหยอดไปดูที่รีไซเคิลของประเทศฟินแลนด์เขาอะ ป้าก็จะ เอาไอ้ บรรยากาศให้ดูกันก่อน บรรยากาศของ ฟินแลนด์ เมืองฟินแลนด์อะเนาะ ฤดู หิมะตกอะเนี่ยใบ เราก็เคยดูแต่ฤดูร้อนกันตอนนี้ก็เป็นฤดูหนาวอะเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไป งั้นเราเดินก็ชมบรรยากาศกันไปนะเดี๋ยวงั้นก็เดี๋ยว ให้ดูด้านหลังกับกล้องก่อน ไปเดี๋ยวอย่างนั้นเราก็เดินกันไป ระหว่างการเดินนี่มันก็หนาวอยู่ก็ออกกำลังกายได้หลายกิโลเหมือนกัน เดี๋ยว เราไปเจอกันในตรงที่หยอดขวดนู่นน่ะเนาะหยอดกระป๋องน่ะ ที่รีไซเคิลของอะ ช่วงนี้มันหนาวไง เดินไปหนาวเพราะฉะนั้นต้อง เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น มันหนาวมือมันเย็นมือเพราะฉะนั้นต้องใส่ถุงมือก่อนไม่สะดวกเดี๋ยวป้าก็ เดินไป เดินไปเดินไปเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น เนาะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีกทีหนึ่ง จ้าเดี๋ยวเจอกันจ้ะ มาจ้าเพื่อนๆระหว่างเดินเนี่ย เห็นไหม ป้าเห็นไอ้หิมะมันอยู่ค้างบนยอดสนเนาะหิมะดูดิขาว เป็นปุยเลยอะ สวยมากเลย เห็นป่ะขาวมากเลยหญิงขี่จักรยานผ่านไป เดี๋ยวมาชิมซิว่าหิมะเย็นๆนี่มันจะเป็นยังไงกินหิมะดู เดินน้ำแข็งไต่เลย กินหิมะ กินหิมะน้ำเกณฑ์เย็นกับน้ำแข็งอย่างนี้กินได้เพราะว่ามันไม่ใช่ข้างล่างข้างล่างอย่าไปกินเพราะมันเป็นหมาเดินอะไรเดินนะคนก็เอาหมามาเดินอันนี้มันเป็นหิมะนะที่อยู่บนยอดสนกิน โอ้ เย็น อ๋อน้ำแข็งอ่ะ เหมือนน้ำแข็งใส เป็น หิมะเนาะ <laughs> งั้นเราก็ไปกันต่อเดินต่อดีกว่า <laughs> กินหิมะบนยอดสน <laughs> เดี๋ยวเดินต่อดีกว่างั้น <laughs> อีป้าสวติงตอง <laughs> กินหิมะมันยอดสดอะ <laughs> มันได้เหมือนกัน เย็นดีอร่อยอ่ะ เอานะ กินได้จริงไม่ใช่กินไม่ได้แต่ว่าเราก็ต้องเลือกนะเลือกว่ามันมีที่ สะอาดอยู่บนยอดสดอ่ะ หิมะ <laughs> กินเหมือนกินน้ำแข็งใสโอเคเราเดินกันต่ออีป้าถึงต้องจะไปแล้ว <laughs> ป้าสวติงต้อง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหยอดขวดเอาขวดกันเดี๋ยวไปหยอดขวดกันเนี่ยนะ ขวดเอาไปหยอด <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวก็เดินพาเดิน ถือของด้วยไม่อยากถือกล้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดินกันต่อไป โอเคจ้ะวันนี้อากาศก็ไม่หนาวเท่าไหร่ จะอยู่ที่-1 องศา เดี๋ยวเดินไป ที่หยอดกระป๋อง เขาจะเอาขวดไปหยอดเพราะว่าที่เนี่ยเขาจะมีระบบของรีไซเคิลของ ที่ว่าเราไม่ได้ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์กล่องกระดาษ แล้วก็ขวด ต่างๆที่เรากิน กระป๋องเบียร์ขวดเบียร์ พวกขวดพวกอะไรพวกกระดาษหนังสือพิมพ์พวกกล่องต่างๆเนี่ยเขาไม่ให้ทิ้งอีเหละเกะหะเกะกะ พวกกระป๋องอะไรนะ กระป๋องที่เวลาเราใส่อาหารกระป๋องอะ กระป๋องสับปะรดกระป๋องทูน่ากระป๋องอะไรแล้วแต่ต่างๆนั่นน่ะ กระป๋องน้ำผลไม้แล้วพวกเนี้ย เขาให้เราเอาไปรีไซเคิล มันมีสถานที่ เดี๋ยวเนี่ยระหว่างที่เราเดินไปเนี่ยเนาะ ป้าก็จะ <coughs> ถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆเนาะเดินไปเดี๋ยวเราข้ามไปที่ตรงนู้นก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตทุกที่มันจะมีเดี๋ยวไปถึงแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีเนาะ เดินไปเรื่อยๆ เนาะ อากาศ เอาหนาวเราก็ออกกำลังกายช่างมันเถอะ เดินกันไป เดี๋ยวไปถึงแล้วจะถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นแหละไป อันนี้เราจะคือที่ที่เราจะเอากระดาษมาทิ้งแล้วก็เอาพวกขวดต่างๆมาทิ้งเขาจะทำตู้ไว้ให้อันนี้ก็เป็นซูเปอร์ มาร์เก็ตเขาจะมีให้ตามหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตทุกที่ เราก็จะเอากระดาษมาทิ้งอะไรพวกนี้เป็นพวกของรีไซเคิลนะ อันเนี้ย เป็น อันนี้ก็เป็นที่ทิ้งกล่องต่างๆกระดาษต่างๆอันนี้เนี่ยป้าก็มีมานิดหน่อย อันเนี้ยของที่จะมาทิ้งเป็นขวดกับพวก กระดาษอันนี้ก็มี กระดาษเนาะ กระดาษหนังสือพิมพ์อะไรประมาณเนี้ยทิ้งกล่องทิ้งอะไรได้กล่องนม กล่องอะไรกระดาษ แล้วก็จะมีช่องให้เราทิ้งอะเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็ทิ้งเข้าไปแหละ กระดาษเขาก็มี ช่องให้เราทิ้งอะเนาะ อันนี้เดี๋ยวก็แยกประเภทอะเนาะ เป็นขวดแยกประเภทไป มีกล่องนม กล่องพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะ กล่องนมกล่องพลาสติกอะไรที่เขาจะให้เราทิ้ง แยกประเภทอะ เป็นขวด แก้วขวดอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทิ้งได้ไง อันนี้ก็เป็นขวด เศษ แก้วอะไรอย่างงี้ไง เป็น metal อันนี้ก็เป็น metal เขาจะเขียนว่า metal เนี่ยเราก็จะต้องมาทิ้ง เราก็แยกประเภททิ้งไป เนี่ยอันนี้เป็นฝา metal เราก็ต้องเอาทิ้งแยกทิ้งไปต่างหาก ขวดก็จะต้องทิ้งไปต่างหากเพราะว่ามันจะมีที่ของทิ้งขวดอยู่นะ ขวดแก้วอะไรอย่างเงี้ย นี่ป้าก็มีมา ขวดแก้วมา2-3 ใบ เนี่ย เป็นขวดพวกเนี้ยก็จะเอามาทิ้ง เนี่ยเขาจะเขียนไว้เห็นไหม ทิ้งขวด เนี่ย ทิ้งเขามีรูให้เราทิ้ง ขวดแก้วขวดอะไร นี่ก็เป็นหนังสือพิมพ์ เป็นขวดพลาสติก หนังสือพิมพ์ขวดพลาสติกอะเนาะ เนี่ยหนังสือพิมพ์อะเนาะเขาก็จะทิ้งเขาจะเขียนไว้หนังสือพิมพ์กระดาษต่างๆ ก็ทิ้งลงไป ก็มีให้เราทิ้งเราก็ทิ้ง ลงไปก็ขวดพลาสติกก็เอาไปทิ้งธรรมดา เนี่ย ทิ้งลงไป ในนี้ กระดาษอะเนาะ ทิ้งลงไป อันนี้ก็เป็นขวดพลาสติก เขาก็ให้แยกให้อีกทางนึงทิ้งเดี๋ยวไปดูกันว่าตรงไหน ขวดพลาสติกอันนี้เป็นแก้ว เป็นแก้วพวกหลอดไฟพวกแก้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นพวกขวดเนี่ย กล่องขวดอะไรต่างๆขวดน้ำ ทิ้ง ลงไปแยกประเภท เนาะ นี่คือระบบรีไซเคิลของเขามันถึงไม่มีขยะระบบรีไซเคิลของเมืองนอกเขาเนี่ย มันถึงไม่มีขยะเห็นไหมเขาจะมีป้ายบอก เราก็ต้องดูตามป้ายอะเนาะ ว่าตรงไหนทิ้งอะไร ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยถุงอย่างเงี้ยทิ้งลงไปได้เนี่ยในเนี้ยทิ้งรวมกันแต่ว่า ป้าไม่ทิ้งป้าจะเก็บคืนไปเพราะมันใช้ได้ที่นี่ใบละ20 เซนต์ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเก่า เนี่ยเสื้อผ้าเก่าทิ้งกันได้เสื้อผ้าเก่า เนี่ย เราก็ทิ้งกัน เวลามาห้างมาช้อปปิ้งมาอะไรอย่างงี้ไงเราก็เอามาทิ้งได้เลยเพราะว่าเขาจะมีที่ประจำให้เราทิ้งเขาจะมีระบบของเขาเขาเรียกว่าระบบรีไซเคิลของต่างๆอะเนาะเพราะฉะนั้นอันนู้นเป็นที่ล้างรถนั่นน่ะ ล้างรถอัตโนมัติขับเข้าไปก็ล้างได้เลย ราคามันก็อยู่ที่รู้สึกจะ กี่ยูโรนะ 10 ยูโรหรือ20 ยูโรป้าเขาไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปดูที่ป้ายมันอะเพราะมันจะมีบอกอยู่ นะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูหยอดขวดในนู่นกันคืนขวดเราได้เงินน่ะเนาะเพราะว่าขวดที่เรากินน่ะ ขวดน้ำ ขวดเบียร์กระป๋องเบียร์อะไรอย่างเงี้ยเรากินอ่ะเนาะเราก็จะได้เอาไปหยอดคืนอ่ะมันก็จะได้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในโอเคเดี๋ยวไปกันเลย อันนี้เป็นที่ล้างรถของเขาเนี่ยราคาจะมีบอกอยู่ในเนี้ยเห็นไหม เริ่มต้นตั้งแต่19 ยูโรไปจนถึง19 15 13 15 16 14 ยูโรแล้วแต่ว่าเราจะล้างแบบไหน ก็จะมีบอกไว้แล้วก็เสียบบัตรเสียบการ์ดเข้าไปจ่ายเงินแล้วก็จะเข้าไปล้าง ในที่ล้างรถอะเนาะ เนี่ย19 ยูโร20 ยูโรก็ตกเท่าไหร่วะ10 ยูโรก็350 700ครั้งหนึ่งอะนะแล้วแต่ราคา มีบอกอยู่ ในใบบอกเขามีบอกอยู่เขามีเสียเป็นรายเดือนด้วยนะถ้าเกิดจะเสียเป็นรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยเขามีบอกไว้ แล้วแต่ ล้างกลางคืนถูกหน่อยล้างกลางวันแพงหน่อย ต่ำสุดก็20 ยูโรเลือกเอาว่าจะเอาราคาไหน แบบไหนล้างแบบไหนอะเนาะโอเค อันนี้คนเขาก็มาทิ้งเห็นไหมเขาก็มาทิ้งไอ้ที่ของรีไซเคิลเนี่ย ก็นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราไปดูหยอดขวดข้างในกัน ข้างในซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละเป็นที่หยอดขวดเขามีเครื่องอยู่มี machine นะคนกำลังหยอดอยู่พอดีเลย เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดู หยอดได้เงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยเขาหยอดอยู่เห็นไหมเนี่ย หยอดเนี่ยระบบของเขาหยอดขวด หยอดอะไรเดี๋ยวเราก็จะรอคิว มันเป็นเครื่องที่หยอดขวดนะเนาะหยอดกระป๋องเบียร์ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะดูเขาหยอดอะเนาะ หยอด ว่าได้เงินเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้ไงของเรามีเท่าไหร่เราก็จะหยอดไป ได้กี่บาทอะไรอย่างนี้ไง เนี่ย เขาก็จะเอามาหยอดกันแหละเขากินแล้วเขาก็ไม่ทิ้งหรอกนะของขวดกระป๋องเบียร์กระป๋องอะไรอย่างเงี้ย ก็หยอดลงไป มันก็จะคืนเงินมาให้เรา แต่เขาก็จะมีการระบบกดเงินออกมา เนี่ย ทั้งหมดเขาก็จะได้เงินออกมาว่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เขาหยอดเสร็จแล้วเขาก็ เนี่ย เดี๋ยวก็จะได้เงินออกมาแล้วก็จะกดเป็นเงินเป็นใบเสร็จออกมา น่ะเห็นไหมกดแล้วเดี๋ยวใบเสร็จก็จะออกมา ได้ใบเสร็จออกมา เนี่ยเห็นไหม ใบเสร็จออกมา เดี๋ยวป้าก็จะหยอดมั่งละ
Sulla on hyvä filmi.
โย อันเนี้ยเดี๋ยวก็จะหยอดเข้าไป เนี่ยมันก็จะตี
Tehtyä kopio
ราคา โย
kotomaan.
โย <laughs> มันก็จะจอดว่าได้เงินเท่าไหร่เนี่ยราคามันก็จะขึ้นให้เราเห็นว่าขวดหนึ่งเป็นราคาเท่าไหร่อะไรยังไงไงมันไม่ยากเลยนะก็เอาใส่เข้าไปปุ๊บ พอหมดขวดของเราเนี่ยเราไม่มีแล้วเราหมดแล้วใช่ไหม เราหมดแล้วเราก็จะกด ตรงเนี้ย ปุ๊บ ใบเสร็จก็จะออกมานี่ไง กดปุ๊บใบเสร็จก็จะออกมามีราคาเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อของในซูเปอร์ใช่ไหม เราก็เอาใบเสร็จเนี่ยให้เขา ว่าเราได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เขาก็จะคืนเงินมาให้เราหรือไม่ถ้าเราซื้อของก็จะหักไป ก็จะหักบิลไป ซื้อของก็จะหักบิลไปเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วนั่นก็จะเหลือเดี๋ยวเราก็เข้าไปในซูเปอร์เนาะ เนี่ย เข้าไปในซูเปอร์เราไปดูว่าเราจะซื้อของอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ไง อันเนี้ยเนี่ยซูเปอร์ของเขาอะเนาะ อันนี้ก็เป็นพวกอาหารเจ อาหารเจอันนี้ก็เป็นพวกอาหาร ที่เรากินนี่แหละ อาหารสำเร็จที่เนี่ยเยอะเพราะว่าคนฟินน่ะเขาไม่ค่อยทำกันหรอก อาหารสำเร็จดูสิ เนี่ย คนฟินเขา เป็นอาหารสำเร็จเนี่ยซื้อไปใส่ไมโครเวฟใส่ ฮาเวิร์นก็กินได้เลยอ่ะเตาอบอ่ะกินได้เลยเนี่ยเป็นอาหารของเขาอันนี้ก็เป็นอะไรพืชผักผลไม้เนาะ พืชผักผลไม้เนี่ยของเขา เนี่ย มีผลไม้ก็ไม่ได้มีผลไม้หลากหลายเหมือนบ้านเรามีแอปเปิลเป็นหลักส้มเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยนี่ส้มโอมีมาเหมือนกันวันเนี้ย ส้มโอพามิโอโอ้โห เหรียญ1 กิโลก็น่าซื้อไปลองดูเหมือนกันเดี๋ยวป้าจะซื้อส้มโอ เนี่ย ของเขาอันนี้ก็คือผลไม้ที่หลักๆก็คือแตงโมอันนี้มะล่อน อะไรอย่างเงี้ยมะม่วงกีวีอะโวคาโดลูกแพรอะไรอย่างงี้ไง มันก็ไม่ได้มีหลากหลายบ้านเราเงาะมังคุดละมุดลำไยอะไรพวกนี้เราไม่ได้กินหรอกนี่ก็มีแค่องุ่น อะไรประมาณนี้ไงมันไม่ได้มีของหลากหลาย ผลไม้หลากหลายไม่ได้มีตลาดนัดที่เขาเดินกัน บ้านเราตลาดนัดเดินให้อะไรอย่างนี้มันไม่ได้มีไงเนี่ยมันเป็นแค่นี้มันไม่ได้มีอะไร ที่แบบว่า ใช่ไหมมีแต่กล้วย กล้วยส้มอะไรอย่างงี้ไงแอปเปิ้ล ผลไม้หมูไก่อะไรอย่างเงี้ย ไข่ก็ธรรมดาทั่วไปที่ในห้างอะเนาะ เนี่ย เขือเทศเนี่ย อันนี้ก็เป็นเนี่ยพวกหมูไก่ฮอทดอกต่างๆอะไร เนี่ยแหละ เนาะอันนี้ก็ให้ดูกันแบบคร่าวๆหน่อยว่าเขามีอะไรกันบ้างอะนะซูเปอร์อะบ้านเขาอะซูเปอร์มาร์เก็ตอะบ้านเขาอะมีอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย มันก็เป็นอาหารฝรั่งทั้งหมด ขนมปังชีสเชิ้ตเนี่ย อะไรพวกนี้เป็นของฝรั่งเขาอะนะ ก็เนี่ยขนมปังเป็นหลักบ้านเขากิน โน่นนี่นั่นแต่มันก็มีนะเครื่องหมี่มาม่าอะไรอย่างเงี้ยพวกเส้นพวกอะไร มันก็มี อะไรประมาณนี้แหละเนาะ เนี่ย ก็ให้ดู แต่เราก็ไม่รู้จะผิดกฎเขาหรือเปล่าเราเข้ามาถ่ายเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายแค่นิดๆหน่อยๆไม่ได้ถ่ายเยอะหรอกเพราะเดี๋ยวพนักงานอะไรเขาจะมาว่าเอาเนาะ เนี่ยไม่มีคน เนี่ย อันนี้นี่มาม่าเนี่ย มีมาม่าเห็นไหม บ้านเรา ของไทยมาม่า มาม่านี่มีทุกห้าง มีทุกที่มาม่านี่กินกัน เป็นอาหารที่ ขายดีอะเนาะ มาม่านี่ก็คือเป็นบริษัทที่โหไปทั่วโลกเลยอะเนาะ มาม่ามาม่า มาม่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่า เนี่ยมาม่าแจกทองอะไรประมาณนั้นอะเนาะ เนี่ยพวกซอสพวกอะไรอะนะโอเคเดี๋ยวเราให้ดูกันหอมปากหอมคอแค่นี้เนาะเดี๋ยวป้าจะไปซื้อของแล้วก็เดี๋ยววันหลังพาดูนู่นนี่นั่นใหม่อะเนาะ นี่เดี๋ยวป้าก็จะซื้อแตงกวาหน่อยนึง เดี๋ยวมาดูนะวิธีการซื้อของคนที่เนี่ยก็ซื้อไงแตงกวาเราซื้อมาเราก็จะชั่งอันนี้เป็นกิโลชั่งนะ ก็กิโลชั่งเราชั่งว่ามันเท่าไหร่ใช่ไหม แตงกวาเบอร์อะไรใช่ป่ะ อันนี้แตงกวาของเขา299เบอร์39เราก็กดเบอร์ 39เงินมันนี่มันก็จะออกมาเห็นไหม อย่างเงี้ยเราก็ ติดมันเป็นราคาเดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายที่แคชเชียร์เนาะ เนี่ยก็คือแตงกวานี่คือวิธีการซื้อของ ของเขาเขามี number ให้เรา เลือก number แล้วก็ซื้อกันเนาะ เนี่ยจ้ะ นี่คือวิธีการของเขาเนาะเดี๋ยวงั้นป้าไปเลือกซื้อของกันเด้อ มาจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเปิดถุงที่ป้าไปซื้อของมาวันนี้ที่ไปหยอดขวดแล้วซื้อของมาเนาะว่าราคาของมันเป็นไงของประเทศฟินแลนด์เนาะ เนี่ยป้าก็ได้กล้วยมาเนาะกล้วยนี่ก็ประมาณ เหรียญ73ก็ประมาณ60 บาทเนาะกล้วยก็พอกินได้นะไม่แพงกล้วยหอมเนาะ อันนี้ก็เป็นส้มโอ ส้มโอเท่าไหร่ 97 เซนต์ 97 เซนต์มันก็ตกอยู่ที่ 35 บาทตีว่ายูโรหนึ่งอะเนาะ นี่ก็เป็นแตงกวา แตงกวาเหรียญ24เหรียญ20 เซนต์ เหรียญ20 เซนต์ก็ประมาณ40 บาท เนี่ยลูกหนึ่งแตงญี่ปุ่น อันนี้ก็ส้ม ส้มก็ยูโรหนึ่ง ยูโร8 เซนต์ยูโรหนึ่ง35 บาท เนาะ อันนี้ก็เป็นเต้าหู้ เต้าหู้ก็2 ยูโร2 ยูโรก็ตกอยู่ที่ประมาณ70 บาท อันนี้เป็นเบเนคอต เบเนคอตนี่เป็นโยเกิร์ตนะ เป็นเครื่องดื่มสำหรับคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงในเลือดอะป้าไปตรวจเลือดมามันเป็นคอเลสเตอรอลสูง ป้าก็หมอเขาแนะนำให้ป้าซื้อมากิน ถ้าใครอยากจะลองกินดูก็ลองไป search หาดูได้นะ บ้านเราน่าจะมีขายเนี่ยยี่ห้อเบเนคอต ก็ลองกันดู เนี่ยของ ราคาก็ไม่ได้แพงมากก็เป็นอย่างเงี้ย ก็คือชีวิตคนฟินที่เขาใช้กัน จำวันซื้อของซื้ออะไรในซูเปอร์ก็พอซื้อได้เห็นไหมราคามันก็ไม่ได้สูงเกินไป ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรนะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เด้อมาแชร์กันว่าของ ที่เมืองไทยเราหรือของต่างประเทศประเทศไหนก็แล้วแต่ลองมาคอมเมนต์กันดูว่าที่ของประเทศ นั้นประเทศนี้อะไรเนี่ยที่คนอยู่ต่างประเทศอ่ะก็ลองมาคอมเมนต์กันดูเด้อลองมาแชร์กันดูว่า ของมันเป็นยังไงราคาเป็นยังไง วันนี้ป้าก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้แหละ จบคลิปก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่เนาะเจอกันคลิปหน้า ก็ไปก่อนเด้อป้าสวไปก่อน ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนเด้อที่เข้ามาชมคลิปของป้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้ะ